อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยจะได้สองเมตรหมด นี่จะได้สองเมตรหมด มา
ขอเสียงปรบมือกำลังใจให้นักวิ่งทุกคน
โชว์โชว์ห่างสองเมตรด้วย โชว์ห่างสองเมตรด้วยนะครับ ครับถ้าแต่ละชาติมา
พี่กิติโชคนะครับก็
วิ่งกินเที่ยวกลุ่มวิ่งกินเที่ยว
อ่ากลุ่มวิ่งกินเที่ยวนะครับ มาวิ่งแล้วอ่าก็ยังมาร่วมบุญด้วยใช่เดี๋ยวพี่ต้อมเป็นตัวแทนรับไว้แล้วเดี๋ยวเราไปตามไปมอบ
รวบรวมแล้วเดี๋ยวโอนเข้าเกียร์แล้วก็มอบให้ลงทางโรงพยาบาล
ใช่ใช่ใช่
วันรุ่งขึ้นพรุ่งนี้
จะวิ่งไม่ไหวดิ เฮ้ยคุณแรกจากลุงลังโกโก้ เดี๋ยวอันนี้คือ บริหารจัดการโควิด
โควิด
ใช่ครับ ก็เดี๋ยวผมจะขายให้ดู ขอบคุณทุกท่าน
ระยะห่างทางสังคมพูดภาษาไทยดีกว่า
ครับผมครับขอบคุณครับอ่าใครเป็นตากล้องให้เร็ว สวัสดีครับ ฝั่งนู้นข้ามมานี่เลยระวังรถนะครับระวังรถนะเดี๋ยวเดี๋ยวรอพี่ไก่ช่วยดูรถให้หน่อยครับ โอ้ยน่าปลื้มใจมากเลย
ท่านใดจะร่วมบริจาคเชิญได้นะครับคุณเชษฐ์แล้วก็ทีมงานนักวิ่ง เพื่อที่จะหาเงินมอบให้โรงพยาบาลระยองซื้ออุปกรณ์การแพทย์ คนละเล็กคนละน้อยหลายๆคนเข้าก็เป็นเงินก้อนโตนะครับ ที่จะร่วมรวมเงินมอบให้โรงพยาบาลระยองนะครับ คุณเชษฐ์พร้อมทีมงานนะครับวันนี้เสียสละหลายสิ่งหลายอย่างนะครับ อ่า เพื่อพี่น้องชาวไทยนะครับตัวจริงเสียงจริงนะคนดีของประเทศไทยเรานะที่มาร่วมวิ่งวันนี้โดยการนำของคุณเชษฐ์นะครับ วงสมัยบัฟฟาโล
ผมต้อมครับเสมาสีสายครับสวัสดีครับ
ครับผมครับ เดี๋ยวเราจะมาให้ดูอ่าเขาเรียกว่าวันเนี้ยเราอ่าจัดจัดกิจกรรมวิ่งข้ามคืนเพื่อโรงพยาบาลระยอง ซึ่งไม่ได้เป็นการจัดงานวิ่ง
ใช่ไม่ได้จัดงานวิ่ง
แต่เราจะทำแบบอย่างให้รู้ว่าถูกต้องตามที่เขาสั่งมาเนี่ยคือต้องสองเม็ด
อ้าว กับวิ
สองเม็ดก็คือการอย่างเงี้ยแขน
วิวิถีนิว